ครับ
ของไม้เด็กๆของเราอะออกกล้องชัดค่ะ
ไม่น่าจะได้ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ประเด็นคือของพี่จอยนี่แหละได้ยังได้ยังได้ไหมได้ยังได้ยัง โอเคพร้อมนะเด็กๆอ่าเด็กๆสู้ๆเก่งอยู่แล้วโอเคค่ะอ่าเด็กๆคะวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นแนะนำตัวกันก่อน
ครับ
ได้ครับโอเค
นะครับก็สวัสดีครับเน็กครับผม
สวัสดีครับ Apo ครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ
อ่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามาร่วมงานแพรวเนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ยอ่ะความรู้สึกวันนี้ก่อนเลย
ใช่ เอาจริงความรู้สึกวันนี้ก็พวกเราก็ตื่นตื่นเต้นมากครับแล้วก็เอาจริงก่อนก่อนขึ้นโชว์ก็แบบรู้สึกแบบใจใจเต้นกันทุกคนเลยแต่ว่าพอทำโชว์เสร็จแล้วก็แบบรู้สึกแบบดีรู้สึกดีมากรู้สึกขอบคุณทุกคนที่แบบเออก็ต้องขอบคุณทางแพรวด้วยที่แบบเออชวนพวกเรามาอีเวนต์แบบ
ใช่ โล่งแล้วก็ดีใจมาก ช่วยพวกเรามา อ่า
อาโปอะ
ก็อย่างแรกก็คือตื่นเต้นเหมือนกับเน็กเลยครับหลังเวทีก็คือมือสั่นมากเพราะว่า
เฮ้ยก๊อปก๊อปคำตอบป่ะ
อย่าง เฮ้ยไม่ใช่ก๊อฟเฮ้ยอย่าแกล้งเราดิเน็ก
อ๋อ เอ้ยเราขอโทษ
ก็ก็คือว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นงานเปิดที่มีคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ perform ต่อหน้าคนเยอะๆขนาดนี้ก็เลย
อ่า
รู้สึกแบบตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ว่าดีใจมากครับที่ได้มา perform เพลงให้ทุกคนได้ฟังครับ
อ่า
เอาละเดี๋ยวหาว่าก๊อปอีกแล้ว แต่ว่าอะไรก็ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นมากครับแบบใจเต้นแบบตุบตุบตับตับเลย แต่พอขึ้นไปก็รู้สึกแบบ enjoy มากๆ แล้วก็สนุกที่แบบทุกคนมาดูพวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็แบบขอบคุณงานแพรวมากๆครับที่แบบชวนพวกเรามา
อ่ะพูดถึงว่าแบบว่าเราคิดว่าแบบเรามีส่วนร่วมอยากอยากให้กำลังใจกับคนอื่นๆยังไงบ้าง
อ่าก็สำอ่ะเดี๋ยวเป็นตัวแทนให้แล้วกันครับก็เดี๋ยวโปจะเป็นตัวแทนให้แบบว่าเป็นตัวแทนของ เจ็ดแปดเก้า Trainee ให้กำลังใจกับทุกคนนะครับว่าเอ่อไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมายังไงก็ตามแล้วก็วันหนึ่งจะผ่านไปครับเหมือนกับว่าอย่างที่โปบอกไปบนเวทีว่ามันเหมือนกับเป็นลมเย็นๆมาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไปครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอยากได้กอดจากพวกเราก็แค่มาฟังเพลงของพวกเราเยอะๆมาหาพวกเราที่งานเอ่อเจ็ดแปดเก้า Special Stage ได้
อ่า
อ่า อ่าก่อนจะเข้างานเราเราว่าฝากให้แฟนๆเลยค่ะเพราะว่างานแพรวมีสามวันด้วยกันเนาะเออฝากให้แฟนๆแบบว่ารอติดตามงานนี้หน่อย
อ๋อครับผมก็อ่างานแพรวครับผมจะมีงานจัดขึ้นสามวันวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็อย่าลืมอ่าขอฝากให้ติดตามอีกสองวันที่เหลือด้วยนะครับผม
ได้ครับมีพี่ๆศิลปินอีกเยอะมากมายเลยครับที่จะมา
ใช่ ใช่ใช่
เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็รอติดตามครับผม
โอเคอ่าเรื่องงานของพวกเราหน่อยเนาะ
อ่า
เรานี่คือแบบว่าฮอตกันทุกคนตั้งแต่รายการเลยจนรายการจบก็ยังฮอตไม่หายเป็นยังไงบ้างรู้สึก ยังไงอ่ะอเล็กก่อนเลยอเล็กนี้
เออก็ก่อนแรกเลยไม่คิดว่าจะแบบมีแบบคนชื่นชอบเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบชื่นชอบพวกเราทุกคนเลย ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับผม
อ่า นะคะ
เออสำหรับโปก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าผลตอบรับจากแฟนคลับเยอะมากมายขนาดนี้แล้วก็แล้วก็เอ่มยินดีแล้วกันครับที่ที่พร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ได้เทียบเท่ากับรุ่นพี่ T-Pop ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่ะ
เมื่อกี้ผมขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ยิน
Next
พวกเราอะค่ะก็คือเอ่อมีแฟนๆติดตามตั้งแต่ในรายการเลยนะตั้งแต่รายการไม่จบรายการจบแล้วแฟนๆก็ยังติดตามกันหนาแน่นรู้สึกยังไง
อ๋อ โอเคก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามนะครับพวกเราก็ยังจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับรู้ว่าพวกเรามีจุดตรงไหนที่ต้องปรับปรุงที่ต้องแก้ไขบ้างแล้วก็จะพยายามปรับปรุงณจุดๆนั้นเพื่อเป็นศิลปินที่ดีให้กับทุกคน
อ่ะพวกเราเนาะมีกำลังจะมีคอนเสิร์ตเนาะอ่าตอนนี้ซุ่มซ้อมกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่
โอ้โห การซ้อมของพวกเราก็
ค่อนข้าง หนักหน่วงพอสมควรครับใช่เพราะว่าอย่างที่เราอาจจะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราอะเตรียมเพลงหลายเพลงไว้เยอะมากครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงในรายการแล้วก็เพลง
มี
อะไรอีก
โชว์พิเศษ
โชว์
ยังบอก
มีเพลง
พิเศษ
ไม่ใช่โชว์พิเศษใช่ครับ
พิเศษ อ่าแต่ว่าต้องให้ทุกคนไปรอดูกันเอง
อ่า
ใช่อยากให้ทุกคนมาเก็บความทรงจำในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันครับครับ
ใช่พวกเราก็ตั้งใจซ้อมมากทุกวันนี้ก็เลิกแบบประมาณตีหนึ่งกันเกือบทุกวันเลย
ก็คือซ้อมตอนเที่ยงคืนเลิกตีหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ไม่ซ้อมซ้อมตั้งแต่ตอนเย็น
ซ้อมตอนเที่ยงคืนห้าสิบเก้าแต่เลิกตีหนึ่งด้วยซ้ำ
ฮะหนึ่งนาทีโอ้โห
หนึ่งนาที
เออความพิเศษมันจะพิเศษยังไงบ้างแบบถ้าใครพลาดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเออ
แล้ว
หุย
รู้สึกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันคือการเก็บความทรงจำที่แบบว่ามีตลอดมาตั้งแต่รายการเริ่มจนจบรายการนะครับก็อยากให้ทุกคนมาแบบว่าเก็บบรรยากาศละกันครับถึงแม้ว่าไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรก็อยากให้มาเก็บบรรยากาศภายในคอนเสิร์ตมากกว่าใช่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
พิเศษ
อย่างแต่ละคนจะโชว์ความเป็นตัวเองออกมาผ่านคอนเสิร์ตนี้ยังไงบ้างอ่ะแต่ละคนเลยดีกว่าอยากโชว์อะไร
อุ้ย
อยากโชว์อะไรอ่าก็ความความจริงอ่ะไอชื่อชื่อคอนเสิร์ตมันคือ Time Capsule ใช่ไหมครับก็เอาจริงจุดประสงค์ของคอนเสิร์ตเนี้ยก็คือแบบการให้แฟนคลับมาทบทวนเรื่องราวแบบผ่านแบบรายการทั้งหมดเออมา recap ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วทีเนี้ยเราก็อยากจะแบบเออส่งต่อแบบอ่า moment บาง moment ที่แบบแฟนคลับบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูพวกเราตอนอัดรายการเงี้ยส่งแบบเออให้เขาได้เห็นแบบด้วยตาเนื้อว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตาเนื้อ
เออแล้วก็แบบจะได้
อ่ะ
อ่าส่วนเรื่องการแสดงความเป็นตัวเองออกมายังไงเนี่ยก็ให้รอดูเองดีกว่า
รอติดตามแล้วกันใช่ครับ
อ่า
ใช่เพราะทุกคนก็มี character ที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
มันจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะอโปที่รออโปแบบ spoil จังเลย
เฮ้ย
แล้วแล้วถามตัว spoil เลย
เอาแล้ว spoil เอาแล้วเอาโป
ถูกจุด
หนูพูดได้แค่ว่ามันจุใจมาก เรียกได้ว่าคอนเริ่มถ้าเกิดว่าคอนเริ่มหกโมงอาจจะจบแปดโมงเช้าของอีกวัน
เฮ้ย
โอ้โห
นอนเลย
จุใจเกิน
ซ้อมหนึ่งนาทีแต่เล่นยาวขนาด
ใช่ เอาไปเอาแรงมาจากไหน
ไอโชว์สองชั่วโมงพูดไปแล้วอีกสิบชั่วโมง
ใช
เอ่ออุ้ยแสดงว่าจะมีโชว์มีร้องเพลงแล้วมีอะไรอีกนะอเล็ก
อุ้ย
อุ้ย
ผมจะพูดอะไรได้บ้างเนี่ย
ได้หมดเลยไม่ได้หมดเลย
ก็ พูดได้หมดเลยเหรอครับ ผมว่าผมรอแบบเก็บไว้ไปดูใน
เออเราให้ทุกคนติดตามดีกว่า
เวทคอนเสิร์ตดีกว่า
เด็กเจ็ดแปดเก้า spoil กันไม่เก่ง
ใช่ครับ
เราเก็บความลับไว้
ไม่ใช่หนูแน่
ต้องเก็บความลับ มีอโปคนหนึ่งที่แบบ spoil บ่อย
โอจูไว้
จู้ๆไว้นะ
ๆได้จะสวย
<laughs>
เอาจริงๆช่วงนี้พวกเราแบบว่าออกงานกันแบบว่าโอ้โหดีเหมือนกันเนาะความฮอตนี่ไม่ธรรมดาค่ะอโปดีกว่าค่ะได้ข่าวว่าเดี๋ยวมีเพลงเพลิงอะไรยังไง
อ๋อใช่ อ่า
อ่า
เซ
ใช่ <laughs> คือครับก็ตอนนี้นะครับก็มีเพลงที่ปล่อยใน streaming platform แล้วครับ ชื่อเพลงว่าเพื่อนไม่สนิทครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทครับใช่แล้วก็มีนักร้องเป็นหกศิลปินจากหกวงครับเป็นตัวแทนมาก็จะมี อาร์ โฟร์ อีฟ มีพี่บีมาพิกซี่พี่ต้านิวคันทรีพี่ไทยแอตลาสแล้วก็พี่ไฮเปเปอร์เพนครับแล้วก็โปเจ็ดแปดเก้าครับใช่
นะ
เป็นไงได้ร่วมงานกับคนอื่นๆครั้งแรกนอกจากเพื่อนๆเจ็ดแปดเก้าของเรา
จริงๆโอกาสนี้เป็นโอกาสที่แบบโปพูดเลยว่าโปเองก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าทุกคนที่แบบโปไปร่วมงานด้วยโปเคยแบบว่าติดตามผลงานพี่ๆเขามาก่อนใช่ครับเพราะว่าโปเองก็เป็น T-Pop stan เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับการได้ร่วมงานกับพี่ๆหกศิลปินเอ้ยห้าศิลปินใช่ครับแล้วก็ห้าศิลปินทุกคนนะครับก็ดีใจมากแล้วพอเป็น จี ดี เอช ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รับโอกาสนี้เพราะว่าโปก็ติดตาม จี ดี เอช มานานพอสมควรเรารู้จักตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ได้ข่าวว่าเราก็คือสนิทกับ T-Pop แบบแทบทุกวงเกือบครบแล้ว
เป็นทูต T-Pop เนาะ
ก็คือเป็นพวก
ใช่ครับ
T-Pop ไปเลย
ใช่เป็นทูต T-Pop เลย
อย่างตอนนี้เราปรับตัวกับการทำงานในวงการบันเทิงอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างตอนนี้แบบว่าเริ่มเข้าที่หรือยัง
ก็
ตอนนี้การทำงาน
ค่ะ
รู้สึกว่าก็ยังต้องมีต้องปรับอีกครับเพราะว่าในเรื่องหลายๆเรื่องเลยก็คือพวกเราก็ยังเป็นแบบว่า trainee กันอยู่ก็ยังมีบางเรื่องที่เราอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในวงการบันเทิงครับก็อันนี้ก็ต้องใช้อาศัยแบบระยะเวลาในการศึกษาไปเรื่อยๆครับใช่
ใช่
อ่ะแล้วอเล็กล่ะคะอเล็กล่ะปรับตัวยังไงบ้าง
อ๋อเรื่องการปรับตัวเหรอครับ ก็จริง ๆ ก็ยังปรับตัวกันอยู่ เพราะว่าก็มีแบบหลายอย่างที่ต้องโฟกัสมากๆเหมือนกันแบบเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบแบ่งเวลาหรือว่าแบบจัดการตัวเองไงอะไรครับ ก็อยู่ในช่วงการเรียนรู้แล้วกันครับ
ยังเขินอยู่ไหมเวลาเจอแฟนๆมากรี๊ดเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเขินๆอยู่บ้างครับ เพราะว่าแฟนๆก็น่ารักแล้วก็แบบ
อืม
บางทีก็ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ
เออแต่เราก็ตกแฟนๆได้ด้วยแบบนี้นะ
ครับผม
<laughs>
อเล็กอะลูก
น่ารัก
ครับผมก็เรื่องการปรับตัวผมคิดว่ามันจะต้องค่อนข้างใช้เวลาครับผมเพราะว่าก็พอจบรายการแล้วช่วงนี้ก็แบบหลายๆคนก็ได้ออกอีเวนต์มากขึ้นก็ถือว่าเป็นการแบบเออเรียนรู้ไปในตัวว่าเราจะต้องแบบควรวางตัวยังไงครับผมผมคิดว่าอ่าเรื่องนี้มันก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าเชื่อว่าทุกทุกคนจะสามารถแบบปรับตัวได้ดีอืม
ครับ ในอนาคต
มีอะไรแบบหนักอกหนักใจไหมคะ
อืม
เรากำลังใจเรื่อง
เวลาแบบจะออกงานแต่ละงานอะไรเงี้ยมีพี่
อ๋อ
มีแบบว่าพี่ๆเขาบีฟมากันอะไรยังไงให้เราเอ๊ะแล้วเราก็ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมเวลาจะไปงาน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโชว์ที่แบบอ่างานงานที่จะต้องมีโชว์อะไรแบบเนี้ยครับโชว์ร้องโชว์ perform ที่เราจะต้องแบบเอ่อค่อนข้างแบบที่ต้องมีการเตรียมตัวก็ต้องมีซ้อมมาบ้างครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกงานอีเวนท์ที่แบบเราไปอ่าไม่ได้มี
เตรียมตัว
perform อะไรอย่างงี้ผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบอ่าหนักหนาเท่าไรแค่อ่าตาม brief ใช่
ใช่
ฝากละกันเนอะเออฝากเจ็ดแปดเก้าของเราฝากงานของพวกเราแต่ละคนด้วยค่ะรวมถึงคอนเสิร์ตด้วย
ได้ครับ ก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราด้วยนะครับ เจ็ดแปดเก้า Special Stage The Time Capsule ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ ทาง Thunderdome อยากให้ทุกคนไปดูที่ Thunderdome
ที่ไทยเดโดมที่ไทยเดโดม
โอเคครับ
กดบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
กดบัตรได้ทาง Thai Ticket Major ครับ
อ่าเออเสริม
ก็อย่างที่พูดไปอะครับก็จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์ครับแล้วก็ ยังรอโอกาสกับทำงานกับ จี ดี เอช อีกนะคะหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนนะครับ
อ่าเนทครับปิดท้าย
ครับผม ก็หลังจากจบ Special Stage ครับผมพวกเราก็จะมีอ่าไปออก Festival Stage บ้างประปรายครับผมก็จะไม่ปล่อยให้แฟนๆเหงาแน่นอนแต่ว่าจะเป็นอ่า
ใช่ งานปลายปี
stage ไหนก็ขอเงียบไว้ก่อน
โอเคขอบ
จะเป็นงานไหนก็ลุ้นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert กันลูกไล่ไล่จากตรงนี้เลยเนาะ